สวัสดีครับเกษตรตามฝันครับผมคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงในประเด็นที่ว่านะครับ ข้าวตั้งท้องแล้วเราสามารถที่จะตัดใบข้าวได้หรือไม่นะครับผม เพราะว่าข้าวบางคนนะครับอาจจะมีความสูงมากเกินไปนะครับ หรือว่าอาจจะงามใบมากเกินไปนะครับ ก็เลยคิดว่าข้าวตัวเองเนี่ยอาจจะล้มนะครับ ผมก็เลยอยากจะตัดนะครับ ผมก็ตอบตรงนี้นะครับว่าอย่าตัดเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าเราตัดในช่วงนี้นะครับ ผม เมื่อข้าวไม่มีใบที่ทำหน้าที่ในการสังเคราะห์แสงหรือว่าสร้างอาหารนะครับ ผมไปสะสมใน รูปของ เมล็ดข้าวนะครับ ผม เมล็ดข้าวที่ได้นะครับ ก็จะไม่สมบูรณ์นะครับ เล็กลีบนะครับ ผม แต่ว่าถ้าเราตัดต่ำเกินไปนะครับรวงข้าวของเรานะครับ ก็จะเป็นรวงข้าวที่มีลักษณะสั้นๆนะครับ พี่น้อง ไม่สมบูรณ์เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ เขาได้เปลี่ยนจาก ผลิตเป็นใบอ่อนนะครับ กลายเป็น รวงข้าวแล้วนะครับ ผม ลักษณะก็เหมือนกับต้นกล้วยนะครับ ที่ผลิตปีกล้วยนะพี่น้องก็คือเขาเปลี่ยน รูปร่างไปแล้วนะครับ ผมจากใบข้าวกลายเป็น รวงข้าวแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราตัดนะครับ ผมก็จะมีผลกระทบเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็แนะนำนะครับว่าอย่าตัด ใบข้าวครับ เพราะว่าเขาตั้งท้องแล้วนะครับ ผม คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็มานำเสนอนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผม สวัสดีครับ